ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
บุญก็เกิดขึ้น ในกลางกายเรานะเป็นดวงใสๆสว่างไสว ติดทุกกายเลยนะ เป็นอัตโนมัติ ติดหมดในกลางกายติดหมดเลยทุกกาย ในกลางดวงบุญก็มีบุญญาธาตุเป็นธาตุบุญล้วนๆที่จะอำนวยความสุขความสำเร็จ ความสมหวัง ความสมหวังในชีวิตของเราเนี่ยในสังสารวัฏ ดวงบาปก็คล้ายๆกันแต่ว่า มืด ไม่สว่าง มีบาปธาตุ เป็นกระแสอยู่ในนั้น ที่จะส่งผลให้เป็นความทุกข์ทรมานอุปสรรคของชีวิต มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นแหละ ที่ผลัดกันชิงช่วงช่วงชิงกัน ให้ผลในสังสารวัฏ ถ้าไม่ทำบุญบ่อยๆก็ต้องทำบาปบ่อยๆเพราะในใจของคนเรามันเข้ามาได้ทีละอย่าง ถ้าบุญไม่เข้าบาปก็เข้า หรือไม่บุญไม่บาป มันเข้ามา สีเหมือนตะกั่วตัด สีเทาๆ ไม่บุญไม่บาป แต่หลักใหญ่ๆคือบุญกับบาป ที่จะมาเข้า มาครอบครองใจของเรา มายึดสถานีศูนย์กลางกายของเรานั่นแหละ พอยึดได้เขาก็บังคับให้คิดพูดทำ แบบที่เขาต้องการนะแล้วก็มีผล ของการคิดผลของการพูด ผลของการกระทำที่เรียกว่าวิบาก ถ้าเป็นบาปก็ภาษาง่ายๆคือก็ปรับคดีเอา บังคับให้ทำแล้วก็มีวิบากรองรับ ไม่ยุติธรรมเลย แต่ทำกันเฉพาะเนี่ยมนุษย์เนี่ยมาก แต่ว่าทุกกายก็โดนบังคับหมดนั่นแหละ แต่กายมนุษย์นี่มาก เพราะว่าเป็นจุดชุมทางที่จะ ไปอบายหรือไปสู่สุคติ มันเป็นชุมทาง บุญและบาปคอยเชิดเหมือนตัวเราเป็นหุ่นกระบอกนั่นแหละ พอบุญเข้ามา ก็บังคับให้เราคิดเรื่องบุญพูดเรื่องบุญทำเรื่องบุญ แล้วก็มีวิบากคือความสุขความสำเร็จเป็นผลเป็นรางวัลใน ปัจจุบันถึงในอนาคตนู่นต่อๆไปจนกว่าจะหมดกระแส ถ้าบาปก็ตรงกันข้ามมันบังคับมนุษย์ ถ้าเข้ามาก็ให้คิด พูดทำที่เป็นบาปอกุศล และก็มีวิบากกรรมเป็นความทุกข์ทรมาน มีภพของอบายคอยรองรับ มีภพ มี รูปกายมียูนิฟอร์ม เอาไว้สวม เช่นกายในมหานรกกายสัตว์นรก กายในยมโลกอสุรกายเปรตสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น กายเขาก็จะรองรับ แล้วก็มีเครื่องทันทรมานรองรับ ประกอบสิ่งแวดล้อมก็ มีแต่ความร้อนรนทุรนทุราย มากมายทีเดียว แล้วก็ยาวนาน นานจะลืม นานมาก เกิดตายเกิดตายเนี่ย วันละหลายล้านหนวันในนรกนะจ๊ะเนี่ย วันละหลายล้านหน มันนับครั้งกันไม่ถ้วนเลยทุกข์ทรมานตลอด แล้วก็จะขึ้นมาได้เนี่ยก็ยาวทีเดียวแหละ ต้องผ่อนมาที่ละหุโทษ ที่ขุมบริวารอุสธนรก มายมโลก แล้วก็ผ่อนมา อสุรกายมั่งเปรตมั่ง สัตว์เดรัจฉานมั่ง กว่าจะมาเป็นมนุษย์มันยากยาวทีเดียว แต่ของสุคตินั่นน่ะ จากสวรรค์ก็ปุ๊บมามนุษย์เลย เร็ว แต่ถ้านรกก็ต้องมีขั้นตอนกันอย่างนั้น อันตรายในสังสารวัฏ ใครเห็นภัยในสังสารวัฏนี้ได้ ผู้นั้นถือว่ามีบุญมาก เมื่อเห็นภัยในวัฏสงสารแล้วเนี่ย การที่จะวางแผนของชีวิตว่าจะอยู่ ในโลกนี้ในวัฏสงสารได้อย่างไรเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น มันจะมีความสุขุม มีความสุขุมคัมภีรภาพมาก ในการที่จะออกแบบชีวิตอย่างไรเนี่ย ที่จะอยู่ในสังสารวัฏนี้เนี่ย เพราะไม่อยู่ก็ไม่ได้ มันต้องอยู่นะ เรามันเป็นเฉลย ที่เขาบังคับอยู่บาปมันบังคับอยู่ ยังตกเป็นเฉลยแต่ว่าโชคดีหน่อยมีบุญต้องเป็นเฉลยผู้รู้เนี่ย รู้ว่าเขาบังคับแล้วก็รู้วิธีที่จะไม่ให้เขาบังคับ แล้วก็รู้วิธีที่จะหลุดจะพ้น กระทั่งวิธีที่จะบังคับเขาได้นะมันก็มี เรามันโชคดีตรงนี้ แต่มนุษย์ทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ได้มาถึง วิชาธรรมกายแม้ถึงพุทธศาสนาก็ยัง ไม่ปลอดภัยในสังสารวัฏ เพราะคำสอนมันเริ่มกระจายกระจายไป ตั้ง หลายนิกายนะ มากมายทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย การเห็นภัยในวัฏสงสารดังกล่าวเนี่ย จึงเป็นประโยชน์ สำหรับผู้ที่เห็นภัย มันจะทำให้เราจัดระเบียบของชีวิต ใหม่ได้ ระเบียบความคิดคำพูดการกระทำ มีระบบมีระเบียบมีแบบมีแผน ในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ จะไม่หวงแหนจะไม่ตระหนี่ แต่จะมีเอาไว้สำหรับ ส่วนหนึ่งเลี้ยงสังขารส่วนหนึ่งทำมาหากินส่วนหนึ่งสงเคราะห์ญาติ ส่วนหนึ่งก็ เสียภาษีมั่ง ส่วนหนึ่งก็สร้างบารมีกันไป หรือง่ายๆก็คือ ส่วนหนึ่งหล่อเลี้ยงสังขารด้วยความปลอดภัยของชีวิต อีกส่วนหนึ่งก็สร้างบารมีกันไป